สวยแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกับ จ้แดงในหวยช่างเนาะค่ะเนาะ
นางข้างเดียวได้ซ้ำนี่ว่าเธอสิบ่ทง
ช่างเพิ่นก็อยู่พุ่นล่ะ
ขึ้นน่ะมันข้าวเหนียวเบิด
ช่างเพิ่นก็เขียนให้แล้ว
ว่าสิบ่ทง
กินข้าวกับ
นี่ก็สอบเขาก็บ่
เซียนไชยา
ปีหน้า
โอ้ลาบ
ปีหน้าก็สิ
ลาบมีขวดเบียร์พร้อม
ปีนี้ละบ่ปีหน้าเขาจะเขาไปอยู่อยู่
พู้นช่างเพิ่นนั่งอยู่พุ่น
เขาจะอยู่ตั้งแต่ล้วนไปลงไปใส่ผู้สาเบิดเลย
เจ้าอย่าเว้าหลาย โอ้ยเสียง เนาะค่ะ
เขาจะอยู่เบิดเลย
ช่างเพิ่นนั่งอยู่พุ่นเพิ่นเขียนให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม นั่งอยู่ข้างหน้า
ขึ้นมานี่มันหยาหลายเลยยายหลายอยู่
ช่างเพิ่นก็นั่งอยู่พุ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเขียนให้
มันแก่เป็นยังเนาะ
หัวใหญ่เลยทุกคนเหรอ
แล้วเนาะ เพิ่นเขียนให้แล้ว เจ๊แดงก็สิเขียนให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ไอ้ที่ท่าน
ผมก็ปลูกไว้ก็ต้องขึ้น
มากินลาบกับเซียนไชยา เพิ่นพากันคุยเรื่องส่วนตัวเพิ่น
อย่างเนี้ย
เดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้ เอา เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนะคะนี่ค่ะ ครีมใครสนใจก็ทักมาเนาะค่ะ ชุดสีขาวหน้านวลใสไร้สิวฝ้าเนาะ กระชับใบหน้าให้แลดูเด็กลงเด้อค่ะ แล้วก็สำหรับสีส้มกับตัวนี้เนาะค่ะ สีส้มรับรองเจ๊แดงรับประกันค่ะ ตาเจ๊แดงคนเดิมนะคะเนาะ เจ๊ข้างนอก เสียงดังค่ะท่านผู้ชม เสียงดังเมื่อกี้เอาหวยเซียนไชยาเสียงดังมาลงช่องเชง เนาะ เซียนไชยาก็ลงไปให้แล้วเด้อค่ะเพิ่นถูกทุกงวดเนาะเพิ่นได้งวดละหมื่นละหมื่นเซียนไชยานะคะ เบิ่งได้ในคลิปที่ลงให้เมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็หวยช่างค่ะท่านผู้ชมหวยช่างก็ได้มาแล้ว เพิ่นเขียนให้เลยค่ะ เพิ่นเขียนให้เลยเพิ่นบ่มีเวลาอธิบายดอกเพิ่นบ่อธิบายเพิ่นบ่ถ่ายให้เห็นหน้าเพิ่น เพิ่นก็ได้ให้มาว่าเพิ่นซื้อตัวใดเพิ่นซื้อทุกงวดงวดนี้บ่กลับบ่กลับตัวให้เด้อค่ะถ้ากลับตัวให้คือมันหลาย1 2 3 4 5 6 7 8จะมี8ตัวนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัว อ้าวนับเมื่อกี้คือได้7ตัว8ตัว1 2 3 4 5 6 7 7ตัวมีตัวเบิ้ลทุกงวดทุกงวดทุกงวดจะมีเบิ้ลหนึ่งเบิ้ลหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันถึงได้หลายตัวเนาะปกติมี1 2 3 4 5 6 7 7ตัวเนาะค่ะ วันนี้กลับไปกลับมาเพิ่นซื้อกลับเอา ผู้ว่าซื้อกลับก็ได้เนาะงวดก่อนก็ออกตรงๆเด้ค่ะสังเกตว่ามันจะออกตรงๆออกตรงๆทุกงวดเบิ่งตัวใดฟังเจ๊แดงเว้าซะก่อน <laughs> ไอ้หวยพ่อสิทธิ์ที่มันไปทำงานเป็นอันตำรวจบ้านเนาะ ที่ว่าอันนั้น งวดนี้เพิ่นสิบ่ได้ขึ้นไปสิชวนเพิ่นขึ้นไปอยู่เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่หาตัวยากยากค่ะท่านผู้ชม หาตัวยากเลยเดะ สิชวนผู้ใดไปอยู่ ลองไปหาเพิ่น เพิ่นสิเบิ่ง YouTube บ่เพิ่นสิเบิ่งเจ๊แดงบ่ ฟังเสียงเพิ่นก่อนคันเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นก็สิทักโลดดอกเนาะ ว่าเจ๊แดงเนาะ ย้านเพิ่นบ่ได้เบิ่งอยู่ดอกเกี่ยวกับหวยๆ เพิ่นก็ให้ทุกงวดทุกงวดล่ะค่ะให้ญาติโยมอยู่ทางนั้นล่ะผู้ใดโชคก็จั่งสิได้คือปู่ ปริศนาล่ะ ปู่ปริศนาก็คือกัน คันผู้โชคก็ได้ ผู้บ่มีโชคก็บ่ได้เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เมตตาธรรมทุกงวดเด้ เพิ่นก็ว่าผิดก็ว่าผิด ก็ว่าถูกก็ถูก คือโผดผายไป ถ้าถูกก็ถือว่าได้บุญ เพิ่นก็ได้บุญกุศลในตรงนั้นนะ ถ้าบ่ถูกเพิ่นก็บ่ได้เคร่งครัดปานนั้นเนาะ พระใหญ่ๆ ก็ได้ ถึงสิพระใหญ่ๆ บ่แม่นสายพระ บ่แม่นสายพระปู่ฝันปู่มั่นนี่เนาะ เพิ่นจะบ่ให้นะ คือจั่งวัดป่าพุทธรักษา เพิ่นก็จะบ่ให้เด้ บ่ให้ แต่ว่าเพิ่นฝันเพิ่นก็มาเล่าสู่ฟังเนาะ เพิ่นฝันเพิ่นก็มาเล่าสู่เฮาฟังว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใดซื่อๆ เพิ่นบ่ได้ให้หวยเด้ บ่ให้เล่นหวยเด้ บ่สนับสนุน ถืกฮ้ายถืกด่าพร้อมเด้ แต่ว่าเพิ่นก็อยากให้อยู่ล่ะ มันหั้นให้บ่ได้ มันผิดเพิ่น คันผิดศีลมาเพิ่นว่าเพิ่น โอ้ เดี๋ยวเพิ่นก็จะไปเดิน ไปภาวนาตนอยู่เนาะ เข้าถ้ำภาวนาตน บางครั้งก็เฮ็ดผิดมาหลายแล้ว เพิ่นสิเดินทางไปธุดงค์อยู่วัดป่าพุทธรักษา เพิ่นไปทุกปีละเนาะ ไปทุกปี เอ้า ท่านผู้ชมบ่มีหยังเว้า ก็ฝากซื้อครีมเท่านั้นล่ะ ไปเบิ่งหวยช่างนำกันเนาะ ยังว่าเจ๊แดงเจ๊ละเจ๊เว้าหลายอยู่ <laughs> เว้าหลายก็ซอยซื้อครีม เอ้ย บ่แม่นซอยซื้อ ช่วยตัวเองแหละให้หน้าขาวสวยใสนะ คนรักสวยรักงามนะคะ สำหรับคนรักสวยรักงาม คนบ่รักสวยรักงามก็รักสวยรักงามอยู่ แต่ทาน่ะขี้คร้านทา อย่าเอาไปทาเนาะ คนขี้เกียจทาน่ะอย่าเอาไปทา คนขี้เกียจถูอย่าเอาไปถูเนาะ อันบ่ใส่ใจเจ้าของเลย สิ่งอยากให้งามคือบ้านเขามันบ่งามดอก บ่สนใจเจ้าของ บ่ดูแล คนที่เขาเจ้าสวยงามเขาเจ้าหมั่นทานะ ขยันทา ครีมอะไรที่ว่าดีเขาเจ้าขยันหาทาเนาะค่ะ เพิ่นจั่งผู้สวยผู้งาม เบิ่งยายอันหนึ่ง โอ้ จะ 70 แล้ว อยู่วัดปู่ 40 หน้าเพิ่นเป๊ะเลย สวย เนียนเรียบเลย แต่เพิ่นก็ซื้อเจ๊แดง ซื้อสบู่เจ๊แดงไปใช้ เพิ่นทดลองเบิดนี่ นี่คือเจ๊แดง เจ๊แดงอยากทดลองหมด ผู้ใดว่าอันใดดีเนาะ เพิ่นยัง 70 บาท สวยส่ำกันกับเจ๊แดงเลย ฮ่าๆ เอาไปเบิ่งเลขนำกัน ย่องแต่ตัวเองอยู่นี่ละติ สิได้เห็นดอกค่ะ ใจเย็นๆ เนาะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ค่ะ หวยช่าง หวยช่างงวด 16 พฤษภา เอ้ย พฤศจิกา 64 พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเด้ สิว่ากันต่อค่ะท่านผู้ชมเนาะ เขียนผิดเขียนถูกนี่นะ พฤษภาคม ย่อมันเป็นข้อนี่นะ งวดไหน งวดไหน เฮ้ย ท่านผู้ชมก็ควรสิฮู้เนาะ ว่างวดไหน แม่นบ่ล่ะ เจ๊แดงก็เขียนมับๆ อยู่ <coughs> หน้าคลิปก็ 16 เนาะ ใต้คลิปก็ 16 อยู่ สิเบิ่งข้างในเป็นเขียนผิดก็อย่าว่ากันหลายเถาะเนาะ ใช้วิจารณญาณในการชมเนี่ย อย่าสิจบ ป.1 หลายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ใช้ปัญญาพิจารณา อย่าสิเอาเป็นตรงๆ หาตั้งแต่นั้นหลาย เขียนผิดเขียนถูกก็ได้ หน้าปกมันก็ขึ้น 16 พฤศจิกา อยู่ใต้ปกมันก็ขึ้นพฤศจิกากันอยู่ ข้างในมันเขียนผิดก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะคะ มันไปแก้คลิปไม่ได้ ถ้าลงแล้วน่ะ เนาะ สิไปกลับไปแก้คลิปไปบ่ได้ดอก ถ้าได้ลงไปแล้วเนาะ มันแก้ไม่ได้ นอกจากลบทิ้งไปเลย ไม่ต้องเห็นกันเนาะค่ะ 03 คือบ่ 04 ซะละฮะ กันเว้าเรื่องผิดมัน 03 14 15 16 23 22 36 38 หลักศูนย์ก็มี 03 หลักหนึ่งก็มี 14 15 16 หลักสองมี 23 22 แล้วก็ 36 38 หลักสาม เอา มีแค่นี้บ่ มีสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลัก สี่หลักทุกงวดเด้ค่ะ ปกติจะเบิ่งเลยค่ะ ว่ามีแค่สี่หลัก งวดก่อนก็มีแค่สี่หลัก แต่ว่ามันเขียนมุ่นอุ้ยปุ้ย เขียนกลับกัน 1441 กลับกัน 1551 กลับกันจั่งซี้แหม มันก็เลยเบิ่งยาก ที่จริงมันมีเลขสี่หลักเด้ สังเกตเบิ่งแต่ละงวดละงวดมีสี่หลักเด้อค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าสิเขียนไว้ให้เป็นหลักเป็นหลักเลย <coughs> เขียนให้เป็นหลัก <coughs> ก็เป็นนำเจ๊แดงล่ะ เอา เพิ่นเขียนให้จั่งใดกะ เจ๊แดงก็เขียนมาจั่งซั้นเนาะ เอา หลักศูนย์ 03 หลักหนึ่ง 1 14 15 16 หลักสองก็สิ 23 22 หลักสามก็ 36 38 เอา ห่าหน้าสิเขียนให้เป็นหลักจั่งซี้เนาะ จั่งสิบ่หลายโตแม่นบ่ นะเนาะ เพิ่นเขียนมาให้ เพิ่นก็เขียนกลับนำ เจ๊แดงก็เขียนตามเพิ่นเนาะ 03 30 1441 1551 1661 มันก็คือหลายโตค่ายย้ายเนาะ ที่จริงมันก็มีแค่นี้แหละเนาะ นี่เนาะ หลักหนึ่งก็มี 14 15 16 หลักสองมี 23 22 ก็มี เดี๋ยวหาหน้าสิเขียนเป็นหลักเป็นหลักไว้ให้แบบนี้เนาะ หลักศูนย์มีตัวเดียวก็คือ 03 เนาะค่ะ ถูกทุกงวด มันเข้ากับเจ๊แดงตรงไหน เข้าตัวนี้เลยค่ะนะ แล้วก็เข้าตัวไหน เข้าของปู่ตัวนี้เลยค่ะเนาะ ตัวนี้เลยค่ะ ที่เด่นๆ เนาะ 03 เจ๊แดงก็ซื้ออยู่ เลขไอ้ <coughs> เฮงมาเข้าฝันปู่ บอกปู่ให้ บอกเลขปู่ 03 13 เพิ่นฝันซื่อๆ เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นอีโมมา ไอ้เฮงมาว่าจั่งซั้น เพิ่นก็เลยว่าตามเนาะ ฝันว่าเฮงมาบอกเลข 03 กับ 13 เพิ่นว่านะ เจ๊แดงก็ซื้อไว้อยู่คือกัน ตัวบ่มักก็ซื้อไว้หน่อยนะ ชอบหลักหนึ่ง แต่ว่าเป็นตัวกลับนะ แต่สังเกตเบิ่งจะบ่มาตัวกลับเนาะ จะไม่มาตัวกลับ เลขเพิ่นงวดนั้นออก 38 ออก 72 ออกตัวใดอีก 25 บ่ ตัวใดอีกเนาะ เออ 35 35 ก็ออก 38 ก็ออก 72 ก็ออก ที่จำได้นะ เบิ่งคลิปมานี่ สี่ห้างวด จะผิดอยู่งวดหนึ่ง แล้วเลยบ่ได้เอามาลง พอบ่เอามาลงมันออก 35 บ่งวดนั้นน่ะ ผิดงวดหนึ่ง เอามาลงงวดหนึ่งแล้วถูก งวดที่สองมาบ่ถูก เจ๊แดงก็เลยบ่ได้ตามมาลง มันก็เลยออกไปซ้ำ 35 นะ 38 วะนะ หรือ 38 นี่ล่ะ เอาท่านผู้ชม พิจารณาเป็นแนวทางในการซื้อเด้อค่ะเด้อ หวยช่างเนาะค่ะเนาะ ตัวเดียวกันนั่นล่ะ เจ๊แดงเขียนให้มันเป็นหลักซื่อๆ ข้างล่างเนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดตัวค่ะท่านผู้ชม ถ้าตองก็ตอง 22 เนาะ เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันกับหวยช่างนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจครีมก็ทักมาได้เลย ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ